คำเตือน AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลอัปเดตผลของวันที่ 6 กันยายน 2024 ผลงานในกลุ่มครอบครัว VIP กับชุดโครงการตัวเน้นบอลสดเด็ดๆ หากใครสนใจสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวกับเราได้ที่ @NWS98 ทีเด็ด 7 ตัวเน้นๆ ประจำวันที่ 7 กันยายน 2024 มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 ในรายการอังกฤษลีกวัน เร็กแฮมเจอกับทรูบิวรี่ทาวเวลา 21 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเร็กแฮม 20 นัดหลังสุด ชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ 3 ยิงประตูได้ 45 ประตู เสียประตู 17 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทรูบิวรี่ทาว 20 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 7 แพ้ 11 ยิงประตูได้ 23 ประตู เสียประตู 29 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของเร็กแฮม ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 10 ประตู เสียประตู 6 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของทรูบิวรี่ทาวผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 4 ยิงประตูไปได้ 5 ประตู เสียประตู 9 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของเร็กแฮม จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.25 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.85 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของทรูบิวรี่ทาวจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 0.95 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.65 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งเร็กแฮมจะอยู่ที่ 51.2%ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งทรูบิวรี่ทาวจะอยู่ที่ 22.0%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ 26.8%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งเร็กแฮมอยู่ 2.20 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งทรูบิวรี่ทาวจะอยู่ที่ 1.10 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 0%AI คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมเร็กแฮม มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ในรายการยูฟ่าเนชั่นลีก B จอร์เจียเจอกับสาธารณรัฐเช็กเวลา 23 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของจอร์เจีย 20 นัดหลังสุด ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 7 ยิงประตูได้ 40 ประตู เสียประตู 32 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของสาธารณรัฐเช็ก 20 นัดหลังสุด ชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 5 ยิงประตูได้ 40 ประตู เสียประตู 21 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของจอร์เจีย ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 8 ประตู เสียประตู 9 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของสาธารณรัฐเช็คผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 12 ประตู เสียประตู 7 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของจอร์เจีย จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 35%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.00 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.60 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของสาธารณรัฐเช็ก จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 70%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 30%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.00 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.05 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งจอร์เจียจะอยู่ที่ 24.9%ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งสาธารณรัฐเช็กจะอยู่ที่ 50.1%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ 25%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งจอร์เจียอยู่ 1.70 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งสาธารณรัฐเช็กจะอยู่ที่ 2.10 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65.00% AI คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมสาธารณรัฐเช็ก มาต่อกันที่คู่ที่ 3 ในรายการยูฟ่าเนชั่นลีก B ไอร์แลนด์เจอกับอังกฤษเวลา 23 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของไอร์แลนด์ 20 นัดหลังสุด ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 10 ยิงประตูได้ 25 ประตู เสียประตู 25 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของอังกฤษ 20 นัดหลังสุด ชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 3 ยิงประตูได้ 37 ประตู เสียประตู 14 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของไอร์แลนด์ ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 3 ประตู เสียประตู 6 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของอังกฤษผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 6 ประตู เสียประตู 5 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของไอร์แลนด์ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.25 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.25 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของอังกฤษ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.85 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.70 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งไอร์แลนด์จะอยู่ที่ 20.8%ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งอังกฤษจะอยู่ที่ 49.5%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ 29.7%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งไอร์แลนด์อยู่ 0.80 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งอังกฤษจะอยู่ที่ 1.30 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45.00% AI คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีม อังกฤษ มาต่อกันที่คู่ที่ ในรายการยูฟ่าเนชั่นลีก A เยอรมันเจอกับฮังการีเวลา 1:45 นาทีมาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเยอรมัน 20 นัดหลังสุด ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 7 ยิงประตูได้ 34 ประตู เสียประตู 28 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของฮังการี 20 นัดหลังสุด ชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ 4 ยิงประตูได้ 31 ประตู เสียประตู 20 ประตู งาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของเยอรมัน ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 11 ประตู เสียประตู 4 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของฮังการีผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 ยิงประตูไปได้ 6 ประตู เสียประตู 7 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของเยอรมัน จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 15% จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45% ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.70 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.40 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของฮังการี จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.55 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.00 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งเยอรมันจะอยู่ที่ 76.3%ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งฮังการีจะอยู่ที่ 12.2%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ 11.5%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งเยอรมันอยู่ 1.70 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งฮังการีจะอยู่ที่ 1.60 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50.00% AI คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีม เยอรมัน มาต่อกันที่คู่ที่ 5 ในรายการยูฟ่าเนชั่นลีก A เนเธอร์แลนด์เจอกับบอสเนียเวลา 1:45 นาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์ 20 นัดหลังสุด ชนะ 12 เสมอ 1 แพ้ 7 ยิงประตูได้ 44 ประตู เสียประตู 23 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของบอสเนีย 20 นัดหลังสุด ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 11 ยิงประตูได้ 19 ประตู เสียประตู 34 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของเนเธอร์แลนด์ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 8 ประตู เสียประตู 6 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของบอสเนียผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 5 ยิงประตูไปได้ 3 ประตู เสียประตู 12 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 85%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 15%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.20 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.15 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของบอสเนีย จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 0.95 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.70 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งเนเธอร์แลนด์จะอยู่ที่ 26.1% ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งบอสเนียจะอยู่ที่ 25.8% ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ 24.1%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งเนเธอร์แลนด์อยู่ 1.70 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งบอสเนียจะอยู่ที่ 1.15 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55.00% AI คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมเนเธอร์แลนด์ มาต่อกันที่คู่ที่ 6 ในรายการยูฟ่าเนชั่นลีก B กรีซเจอกับฟินแลนด์เวลา 1:45 นาทีมาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของกรีซ 20 นัดหลังสุด ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิงประตูได้ 35 ประตู เสียประตู 16 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของฟินแลนด์ 20 นัดหลังสุด ชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 8 ยิงประตูได้ 30 ประตู เสียประตู 27 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของกรีซ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 10 ประตู เสียประตู 4 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของฟินแลนด์ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 9 ประตู เสียประตู 12 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของกรีซ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.75 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.80 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของฟินแลนด์ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.50 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.35 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งกรีซจะอยู่ที่ 49.7%ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งฟินแลนด์จะอยู่ที่ 22.2%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ 28.1%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งกรีซอยู่ 1.35 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งฟินแลนด์จะอยู่ที่ 0.80 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 41.00% AI คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีม กรีซ มาต่อกันที่คู่ที่ 7 ในรายการยูฟ่าเนชั่นลีก B ยูเครนเจอกับแอลเบเนียเวลา 1:45 นาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของยูเครน 20 นัดหลังสุด ชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ 5 ยิงประตูได้ 30 ประตู เสียประตู 23 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของแอลเบเนีย 20 นัดหลังสุด ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 7 ยิงประตูได้ 27 ประตู เสียประตู 19 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของยูเครน ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 7 ประตู เสียประตู 7 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของฟินแลนด์ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 9 ประตู เสียประตู 6 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของยูเครน จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.50 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.15 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของฟินแลนด์ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.35 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.95 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งยูเครนจะอยู่ที่ 41.4%ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งแอลเบเนียจะอยู่ที่ 31.8%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ 26.8%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งยูเครนอยู่ 1.35 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งแอลเบเนียจะอยู่ที่ 1.15 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45.00% AI คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีม ยูเครน